สวัสดีครับพี่น้องวันนี้นวัดวิถีคนเกษตรพาพี่น้องมาเบิ่งลำไยดกครับ นะครับพอดีเจ้าของเพิ่นอยู่พอดีเพิ่นกำลังเฮ็ดอีหยังอยู่บ่
ว้าย
นะครับ เดี๋ยวเราสิมาสอบถามเบิ่งนะครับว่า เพิ่นเฮ็ดจังใดคือดกคักดกแน่แท้
อ้าว ครับสวัสดีครับผม อยู่ตากฟ้ากำแพงเพชรครับ ชื่อบัว ครับบัวคำเดียวเป็นเกษตรกร
เป็น เจ้าของต้นลำไยต้นนี้
ลูกบ้านลูกเมืองของผู้ช่วยแสงนะครับเจ้าของนี่ เจ้าของ เพื่อนเนี่ยนี่อย่าง
เจ้าของช่อง
<laughs> เจ้าของช่อง
โอ้ยเนาะ
เพิ่นมา ทำรีวิวครับ ของลูกบ้านเพิ่นดูแลลูกบ้านเพิ่นก็ มาเบิ่งลำไย ก็บ่ดกบ่หยังดอกครับก็ดกหลายก็สิเฮ็ดให้หน่วยน้อยนานใหญ่ หน่วยบ่สมบูรณ์ครับพอส่ำนี้ล่ะครับพอดี
พันธุ์หยังนี่พ่อเอา
พันธุ์น้ำมันน้ำรถแลนเพิ่นนี่หยังบ่นี่แต่ว่าก็หน่วยใหญ่เนื้อหนาดี
รสชาติดีบ่
ครับรสชาติดีครับเพราะว่าฉีดปุ๋ยฉีดหยังเรื่อยอยู่ ฉีดปุ๋ยของโพธิ จะเฮ็ดให้รสชาติดีครับ
มีจักต้นครับเฮ็ดไว้เนี่ย
น่า มีอยู่สองต้นครับอยู่ในบ้านนี่แหละครับมีสองต้นปลูกได้ประมาณ15 ปีแล้วครับ15 ปีเฮ็ดเป็นโฮมเป็นเงาครับบ่ได้ปลูกเอาผลผลิตอีหยังนะครับ เฮ็ดเป็นโฮมเป็น้เงาพอได้
โอ ยสุดยอด เลยครับพี่น้อง
ส้มหนส้มเงา นะครับพอได้เฮ็ดกระท่อมก็ได้เฮ็ดไว้ใต้โฮม
อันนี้ราดสารแม่นบ่
ครับราดสารครับใช่เลย
ราดทุกปีบ่ครับ
ราดทุกปีเลยครับเพราะว่าสิเสียผลประโยชน์ทั้งราดสารทั้งสีทั้งใบควบคู่กันทั้งสองอย่างครับ
ต้นนี้
ครับ
ทุกปีได้ผลผลิตนี่ขายได้หลายปานใดครับ
ก็2,000ขึ้นครับ
ต้นหนึ่งนี่นะ
ครับต้นหนึ่งได้2,000ขึ้นอยู่ครับ
ปีนี้คาดการณ์ผลผลิตว่าสิได้หลายกว่าเก่าบ่
ก็ได้ซ้ำเก่าแหละครับเพราะว่าเลี้ยงหันเนี่ยแจกพี่แจกน้องกินกัน
ตามประสาเนาะ
ครับตามภาษาผู้ใดมาเข้าห่มก็มาผู้ใดมาย่องมาส้มก็ ให้เพิ่นไปกินผู้ใดบ่ย่องก็บ่ให้กินบ่แบ่งกันเลย
เว้ยเว้าดีเนาะ นี่แหละครับวิถีชีวิตบ้านเฮาครับเฮ็ดไปนำ
พออยู่
กินไปนำเหลือกินก็จั่งขายปันพี่ปันน้องนะครับขายก็ขายในราคา
พอกิน ครับ ครับ กันเองครับกันเอง
กันเองเนาะ
ครับ
ทั้งแจกทั้งแถมนะครับ
ทั้งแจกทั้งแถมเว้าถือใจเว้าถือคอขอกินกับบ่ทีตัว พอได้กินได้อยู่อย่างนั้นอยู่ครับ
โอ้ ครับโอ้ยดีครับพี่น้องพาพี่น้องมาชมครับมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดลำไยได้ถือว่าประสบความสำเร็จท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
หมากนี่ดกอัศจรรย์พี่น้องโอ้โหเนาะ
ครับก็พอได้กินครับ
เป็นตาสะอ่อนนะครับผิดกับของผู้ขาเนาะ ของผู้ขานี่กระจ้องกระแยงนั่นมือใหม่นะครับเนาะศึกษาไปเรื่อยๆนะครับเนาะ
บ่เป็นหยังครับนี่กันว่า บุญไผบุญมันเนาะครับเนาะบ่ว่ากัน
โอ้ อันเฮ็ดลำไยนี่มันเกี่ยวกับบุญนำอยู่ติฟ้าว
เกี่ยวครับบุญครับเที่ยงเที่ยนี่
อ๋อ
บุญมีให้จังได้เป็นนายใส่เพิ่นเนาะครับบุญบ่ให้เขาสิใส่ตั้งแต่เฮาอันนี้บุญหลายครับมีแต่บ่ได้ใส่เมียครับแต่เมียใส่
อ๋อ ถ้า พี่น้องเฮาเข้ามาเบิ่งแล้วคันเพิ่นสนใจเพิ่นอยากถามสูตรแหน่นี่ขอเบอร์โทรจักหน่อยได้เปล่า
ได้ครับได้
เอาเบอร์โทรหยังครับบอกหน่อยครับ
093 152 3672 ครับ
โทรมาติดเมียหรือติดผัว
โทรมาบ่ได้พกโทรศัพท์จักเที่ย
แต่ว่าโทรติดต่อติดตามได้แม่นบ่
ครับติดตามติดต่อได้3
ที่ถาม
เที่ย 4เที่ยก็สิ
สอบถาม ข้อมูลได้เนาะ
ครับสอบถามข้อมูลได้
ครับ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่พาพี่น้องมาเบิ่งลำไยนะครับ กับเพิ่นซื้อน้ำรถเล่รถขายเขาเนี่ยแหละผมก็เข้าใจว่าพันธุ์กะโหลกบ่
พันกะโหลกเขาว่าพันกะโหลก
เนาะ เป็นพันธุ์เก่าๆโบราณเฮาก็เอิ้นว่าพันธุ์หมากลำไยกะโหลกนะครับ
แต่อีกต้นนึงนั่น
ครับ
ก็เขาก็ว่าบักลำไยน่ะแต่มันเป็นดอกอีหยังพุ่นนี่
เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาพี่น้องไป ชมอีก ต้นหนึ่งนะครับ เจ้าของหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็พบกับ ปะกับพี่น้องชาวเกษตรกร เพียงเท่านี้นะครับ ฝากช่องนวัดวิถีวิถีคนเกษตรไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องได้เด้อครับเด้อช่องน้อยๆช่องนี้แหละครับนี่
ครับ
สิเห็นพ่อใหญ่
ช่องที่นอนตรงครับขาประจำครับ
บัวผ้านี่ครับประจำครับเนี่ยมารีวิว
ตัวแทนเพิ่น ครับเพิ่นบ่ได้มีผู้ใดดอกครับเพิ่นมีอยู่คนเดียวนี่ครับลูกค้าช่องเพิ่น
ครับ จะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับสำหรับมื้อนี้พบกับพี่น้องเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ครับ กดไลค์ครับกดไลค์เอากดลงเอากดขึ้น
อ่า <laughs>